อีมีอียางไงถึงควาย สาธุ สาดิบดีกว่า แกมาฉันไม่ต้องจ้า ป่านนี้มันค่ำแล้ว เบอร์โลเห็นมาแลงกับกูซะว่าเอ้ยออเปล่ามา ได้รู้บ่ได้ เดี๋ยว หนังเดียววางไม้ปีหน้าไว้ นี่ ร้อยเป็น อย่าเกี่ยวแรงนะบาปตายโหง คนเรารู้จักตัวเองมั่ง จริงกว่าป้านี่ นุก กูได้แต่งงานแต่มึงก็ไล่ตา กูพามานอนแถวกันดิดดีและกินหอยนางรมเลย หอยนางรม หอยนางรมกินกับยอดตอเบา สุดยอดเลย แก้วใส่กระเทียมก็เรียกว่าเครื่องเคียง ไอ้เราก็เครื่องเคียง เครื่องเคียง บ้านเรามันเป็นธรรมชาติ อยู่สุราษฎร์ธานีสบายใจ ยกขึ้นหัวเช้าได้ยินเสียงไก่มันขัน มันไก่ ต่อเดียวพ่อหลวงนู้อุ้มบาตรออกเดิน ซอยนึกว่ารุ่งแล้ว อันเสียงไก่ อะไร เสียงวัว ลูกวัว ลูกวัว แม่ วัวตัวเมีย ตาจะนะ ซอย แกกับแม่ พ่อหลัง ลูกแม่ พี่นะ เสียงวัว วัวอยากน้ำ เสียงหมู หมูโจ้แทงคอ โอ้ย ตายโหงแล้วนะ อันหมูโจ้แทงคอ เสียงนกเขา สามกุก 11 กุก ไปพาพ่อมากุกอะ ใช่ นกเขาไปเลยแต่กุกแก่รอยอะ น้องกูทำพรือโร อันทำได้เป็น อ๋อ ได้เป็นแล้ว มาปราด เสียงนกดูว่าว วัว ไก่ หอยขม ซอยแกงแล้วเลย ว้าว
แหม พี่ทองนี่เก่งเป็นบ้าเลย
เพลงรักเพลงรำมายามหัวค่ำจะจำใจ เฮ้ย เล่นงานดีปลาหมึกมันกินว่าเจ้าภาพคือ
แล้วจะบังเอาไว้
เพลงไอ้ไรอะ ดูกูดิ หนังช่อง 7 ก็ดู แน่นอน ไม่แน่ ต่อเดี๋ยวพี่ดุลก็เจอมาตุ้งเติบกินกับขี้คลานก่อนแล้ว พี่ดุล เออ พี่ดุล ฮันแน่จริง ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม พี่ดุล เออ เจ้าภาพอยู่แล้ว แกได้ลูกชาย ดู ป้าแน่นอนแล้ว หรอยจริง เออ มึงเชื่อถือนะ ไอ้ได้หลายเสียง ได้เป็น คนทำเสียงสัตว์นี่ไม่ใช่ทำไม โอ้ ไม่คนเรื่องสัตว์นั่น ไอ้โต เพราะว่ากูก็บายบาย กูไม่โบ ในเสียงกบ อึ่งอ่าง เสียงกบ พรือกบอีกหนึ่งเรา พอนี้โลแล้วแต่คืน ให้อึ่งอ่างลุย ไม่เคยเอานะ ก็โลกบเหมือนแถวนี้ อ๋อ แถวนี้โลกบเหมือนนะ แต่ตะเคียนทอง แต่คืนฝนตก เสียงว่าไปโลกบได้กันลุย ได้กบหลายตัว ไม่ โบโลกบกันได้กันลุย ไอ้แก่น้อยกลางห้วย ปี้ บ้าจริง อันได้หลายเสียงโต อ๋อ ได้เลย ไหนลองเลยเสียง เสียงหนู เสียงตุ๊กแก ตุ๊กแกสตาร์ทเครื่องก่อนต่อร้อง กินมันกลางหนูกอง
แหม พี่โถก็เก่งเหมือนกันนะคะ
อ่ะ เก่งเท่าไหร่ อย่าไป โอ้ย เฮ้ย กูดิ ย่อพี่ก้น ไอ้ยัน นี่มาคูบเลย จะไปหึงจ้าได้มันละ อีกขึ้นเลย แต่มันก็มาได้กูรอ รอได้ มันเป็นหลังเนื้อหลังยาจ้ะ เอาคนแป้คนก้นร่วนร่วนร่วน มาว่ารุง มาว่ารุง มาเราเตียวแรก มา กูรอแล้วกูต่อแล้ว เออ ใช่ไหมหรอก รวยเลยกว่า บ้ากัน นี่ต้องจำเลยที่โตได้ละเสียงตุ๊กแก เสียงวัว นกเขา มาตายโหงเดี๋ยวไว้ก้มเวรแล้ว แน่จริงทำไมก้มที่ ไอ้นี่ลืมซับไทย แล้วมึงแกล้งกูเรา ไอ้ตั้งหม้อมากูลองมั่งเลย แกงไอ้ตู้ก็มาจะย่อยไหม ย่อยเพื่อกินน้อยตั้งน้อย ไอ้เหลืองไหนเพชรเนาะ บ้าจริง หมดได้เหมือนกันไอ้ตู้ นี่ต้องเสียงนาฬิกา นาฬิกา ไปหมุนเข็มมาปนหมูกูอีก บินปากหน้ากายใจอ่ะ อันหน้ากา อ๋อ เสียงวัว นกดูว่าว นกลุง เสียงรอก อันรอก จอยยิงรอก เนี่ยยิงเลยแม่ม สะท้อน มันมากินเสียงกูใจอ่ะ อันรอกนั่น ยิงของกูยิงแต่นี่แต่ว่าใจ เสียงรอก วัว หมู กา กา อา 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 นกดูว่าว ดูว่าวเป็นกะเทย ไอ้ไร ผมเป็นโอ่งน้อยอยู่เลย เสียงวัว นาฬิกา อา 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 หน้ากา อ๋อ ไก่ เสียงกา ว่ากา อ๋อ อา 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 เสียงไก่ ยังจริงแรงทำหรือทันล่ะกู
ทำไมไก่มันร้องแบบนั้น
มันทำรังอยู่ไก่ของวัว
เหรอคะ
ครับ นั่นก็เลย
ค่ะ พี่ทอง
ครับ
ปีนี้พี่ทองรู้ไหมว่าน้องหนาวอ่ะ
น้องหนาว หนาวเลยน้อง
อะไรนะคะ
ว่าน้องหนาวเลย มันหนาวนะ ไม่ใช่หนาว สัตว์บ้า อ๋อ นี่น้าดุลซื้อเครื่องดื่มมาฝาก ฉลามบุก ขอบคุณมากครับน้าดุล ให้นายหนังมาแล้ว ขอบคุณครับ พอแล้วน้าดุลเด้อ ไม่ต้องซื้อมาแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้อง พอแล้ว ถึงซื้อมาครับ ไม่ใช่พอ ฮะ เลยก็ไม่ใช่หมด มากแล้ว มากแล้ว อันนี้ ยังปลาหมึกหน่อยเอา อ้าว ไปกล้องก็ใจ นัวพ่อหลวงลวงยามแล้ว ถ้าก็แกซื้อตังค์มามั่งแล้ว ไม่ แกกินมากแก อ๋อ พ่อหลวง นายดูยืนแคดแล้ว เชิญนั่งเถอะครับ บนนี้นักดนตรีลงที่ ให้พ่อหลวงลุกขึ้นนั่ง ให้แกตีเครื่องตัวเดียว นี่ถ้าว่าพระเล่นลูกคู่หนังหรอยอะนะ จอยอะ หนุกเวลาไปงานศพเราสวดกัน พอสวดเสร็จเดี๋ยวมกที่ พระก็เป่าปี่มาตั้งแต่ที่นั่ง นั่งน้อย นั่งที่ในโรงพระนู่นแหละ แต่ว่ามือกลองลำบาก พระ จอยตีไม่ได้ จอยตีไม่ได้กลอง วอนเข้าไปติดอยู่ในหัวทืบมันนะ ตีเพื่อ เดี๋ยวแหลงปี่ก็ปลิ้นจะได้วอนกัน ปลิ้นก็ไม่ได้เนี่ย เจอต้องใช้เบี้ยสด อ้าว ไอ้ไรไม่รู้ จริง
แต่เมื่อคืนน้องฝันนะคะ
ฝันว่าพรือ
น้องฝันว่าโดนงูรัด
ฮะ ได้ผัวเด็ดขาด กันตาแปลงแล้วได้ผัวเด็ดขาด คนตาแปลงไม่ยึดได้ผัว จริง แต่ฝันว่างูรัดแต่ได้ผัวเนาะ
จริงเหรอคะ
ครับ น้องจำได้ไหมว่างูตัวที่มารัดน้องในฝันมันตัวดำๆ ไหมครับ
ดำปี๋เลย
มัน ถึงงูตัวที่รัดน้องนั้นแก่แล้วไหมน้อง
แก่แล้ว
นั่นงูกูนี่ งูกูนี่ ได้ผัวเด็ดขาด เด็ดขาด ถึงน้องจำได้ไหมว่างูตัวที่มารัดน้องนั้น ผมหยิกๆ ไหมครับ ผมหยิกไหมงูตัวที่ เฮ้ย ไอ้แก้ว งูพ่อมึงเหอะ ผมหยิก กูรู้ บางทีมันเลื้อยก็อยู่ในเปลือกลูกหอก็ไม่รู้ นายกูนี่มันเชื่ออะไรกันเลยแน่นอน เด้ดี เด้ดี เด้ เด้ ทำตุรำตุรัด ตุรุมตุรุม ตุรุมตุรุม ตุรุม ตุมตำตุมตำ ไม่ไหวแล้ว เอา นะอุ้ยตายโหง ออกมากูดนตรีแล้ววิญญาณเพลงนะ กูมีความสุขกูดิ เออ จริง อันนั้นนะ ครับผม
พี่ทอง
ครับ
ถ้าสมมุติว่าน้องมีคู่ทำไงอะ
แต่งงานนะ แต่งงานเลย อันนั้นนะ
ค่ะ พอแต่งงานกันเสร็จเขาทำอะไรบ้าง
เจ้าบ่าวจะพาเจ้าสาวเข้าห้อง
พอเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเจ้าบ่าวอาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จก็เจ้าสาวเข้าอาบน้ำแล้ว
ทำไมไม่อาบพร้อมกันล่ะคะ
เจ้าบ่าวหวานได้ มาที่อาบพร้อมกันได้ เวลาช่วงดูแล้งนี่โบงแตกตอก โอ้ย อยู่เป๊กปักเป๊กปักหลวยไร ตายจริง
เลยคะ
ครับ
พออาบน้ำเสร็จแล้วอะ
พอเจ้าบ่าวอาบน้ำเสร็จ เจ้าบ่าวออกมานั่งจ้องตาเจ้าสาว ตาหวานซึ้งเลย พอเจ้าสาวจะนั่งก็เจ้าสาวจ้องตาเจ้าบ่าว จ้องตากันไปจ้องตากันมา ก็เจ้าบ่าวร้อนอาบน้ำทีก็แล้ว อาบกี่หนเนี่ยได้ทำไรกันป่าโดย ทำกับข้าวปลาปลากูไม่ใช่แม่มันฟุตบอล บ้าดิ เด็กแก้วกูถ้าได้เมียสวยๆ แบบนี้กูพาไปนอนโรงแรมที่สูงที่สุด ขึ้นมาอยู่ชั้นสูงแล้ว เดินขึ้นไดก็ตายโหง มาสมัยนี้ก็มีลิฟต์เว้ย สมัยนี้โรงแรมก็มีลิฟต์ ถ้าไปที่มีลิฟต์ไม่ต้องไปโรงแรม ไปบ้านไอ้แก้วนี่ อ๋อ บ้านไอ้แก้วมีลิฟต์ ไอ้โตรู้เพไอ้ตาหนาควร มีลิฟต์จริงบ้านไอ้แก้ว อ๋อ ขึ้นควนไปลิฟต์ๆ ไปโอ้ ไอ้อย่างนั้นคุยจัด จัดไม่แรงจ้องเจิมเลยกับกู เอาแบบนี้นะแก้วนะ ไอ้โต จัดการไปพิมพ์บัตรแต่งงานสัก 1,000 ใบ บอกเจ้าภาพอันนี้ด้วยว่ายอดทองบอกงาน เอามาสัก 1,000 ใบเข้าใจไหม ถ้าไม่พอนั้นค่อยพิมพ์เพิ่ม เข้าใจไหม เพราะพี่น้องกูมากในกับที่พี่น้องกูเอง เข้าใจไหม เออ ไอ้โตจัดการพิมพ์มาเลย 1,000 ใบ แต่ถ้าว่าไม่พอพิมพ์เพิ่ม แต่เอาตังค์มาเลย นี่ตังค์เอามาเลยจริงนะ อันนี้นะ เสื้อกูตัวนี้ขายได้ละ 800 เสื้อแอกัน เออ ได้แล้ว มันพุงมัน อ๋อ ไม่เกี่ยว 800 ขายได้แต่เขา เออ ถึงกางเกงตัวนี้มัน 2,200 ได้อยู่แล้วนะ ถึงใส่เอวนี่หนังงู เข้าใจไหม หนังงูสายพาน อันนี้ขายได้อยู่แล้ว เราจับกัน มา มา ต่อ ต่อ แต่ก็นึกเหลือมา